บนครับหกเก้าหกล่างหกหนึ่งครับ ของพี่ต่ายอรับแปลครับเลขวงในครับหกหนึ่งล่างตรงๆครับท้ายสามตัวมาแล้วครับ
น้อยใหญ่
วันนี้วันเลขออกครับผมเนาะ
อนุญาตเด้อย าเด้อ
เลขท้ายสามตัวมาแล้ว
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่
รุ่นเจรุ่น
แปดแปดเก้า
อะไร ฮะ
แปด
โอ
แปด้
ยเลขเดือดสกาวต้นนั้น
เก้า
แปดแปดเก้า
แปด แปด
โอ้
เก้า
เลขท้ายสามตัว
ครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
แปดแปดเก้า
เลขที่ออกแปดแปดเก้า
โอ้ยแปดแปดเก้าเลขเดือนสกาวเก้าแปดแปด
เลขหน้าออกเก้าห้าห้าแล้วก็ห้าสามหนึ่งนะครับเลขหน้าครับผมเนาะ
โอ้แมนดาก เลขเดือนสกาวแปดเก้าเก้า
เลขท้ายแปดแปดเก้าครับ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
โอ้ ออกจิแม่เนาะแปดเก้าแปดหกเด้องวดนี้
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด
เอาไผ่พวกมาอีก
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เดี๋ยว ให้คลิปก่อน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
โอ้เลขข่อยเลขตัวนั้น
อ่า
อะไรอ่ะเจ็ดเก้า
เออ
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
มาแล้วแปดกับเก่ามาแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
อ้าวใครอยู่ข้างหลัง
จะใช้อุปกรณ์
ครับท่าน
เนี่ย
ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สาม
ผู้ชม แปด
ใคร
และหลัก
แปด
อยู่ข้าง
ที่หก
เก้าเลขท้าย
หลัง
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ
นั่งข้างหน้าไปลูก ค่ะ นั่งหน้าเลย
เลขท้ายสามตัว
นั่งหน้า
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลข
ครั้งที่สองครับ
เอาไม่ตะเกียบแปดแปด
ท้ายสามตัวครั้งที่สอง
หาเลขไทย หาเลขหนากันนี่ มันมีบ่ มันไก่อันหนึ่งแปดแปด
มึงขายตัวเกียร์แปดแปดทำไม
หา
เอาที่ไอแตนเหตุ
เก้า
เลขหนามัน
ไฟไหม บอก
เลขหน้าเก้าห้าห้าเก้าห้าห้ากับห้าสามหนึ่ง
แต่นิสัยเขาส่งแต่นั้นมาให้ ฮะเอามาให้ยังไง
อันนี้เลขท้ายสามตัวดินี่
เขาส่งแตะภาพมาให้
ท้ายสามตัว
เออ เป็นรุ่นทั้งหนาอย่าง
เลขท้ายสามตัวบ่นี่
เออเก้า
เออ
รางวัลเลขท้ายสามตัว
ห้าห้า
โอ้
เก้าห้า
เอาเลข
ครั้งที่
ห้า
หนามตัวใดสั่น
สองเลขที่ออก
เก้าห้าห้า
โอ้ย
บ่
ปึ่งตื่น
เก้าห้าห้าเก้าห้าสาม
ยังหัน
สี
หนึ่ง
เฮ้ย
่เจ็ดหก
สี่
สี่เจ็ด
เจ็ด
หกโอ
หก
ไม่
้ยเขาเรียก
สี่เจ็ด
อ้าว
กันนั่น
หก
ออกเลยแหม่
เลย
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองสี่เจ็ดหก
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่
ป้าท่านผู้ชม
ซื้อแล้วแหม่
ออก
สี่เจ็ดหกออกเลข
สี่เจ็ดหก
เจ็ดหกคนละ
ใบเท่าเดือนสกาวครับท่านผู้ชมผู้ใดไปซื้อ
รางวัลเลขท้ายสาม
บ่รู้กัน
ลอตเตอรี่
ตัวออกไปครบแล้วสอง
ถือเลขไทย
บ่ได้เบิ่ง
ครั้งนะคะ
สามตัวเด้อ
เจ็ดหก
ในกลุ่ม
บ่ได้เบิ่งเลย
ลำดับต่อไป
สี่
เจ็ด
จะทำการ
เจ็ด
หก
ออกรางวัลเลขท้ายสอง
แต่ว่าบ่รู้สาม
เจ็ด
ตัวหนึ่ง
ตัวตัวเด้
หกเลขบนมันออก
ครั้ง วงเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาท
สี่เจ็ดหกครับท่านผู้ชมใครไปซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้หมานเด้อป้าด
อ้าวขอให้ถือ มื้อเช้าเจ็ดหกบอก
ออกเบิดเลยท่านผู้ชม
เออเลขแม่ค่ะเลขกัน
ถือสามโตตรงๆเลยงวดนี่
สี่เจ็ดหก
เลขกันนั่นเลขกัน
ลอตเตอรี่
วันหวยออกเจ็ดหก
เลขไทยสามโตครับท่านผู้ชม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
จังไหนมาออกสามตัว
หลักที่หนึ่ง
เอามารุ่นรุ่นเดี๋ยวปากเข้า
โอ้ยเนาะ
รางวัล เลขท้ายสองตัวโอ้โหแบบ
เลขวันหวยออก
แปดแปดเก้าแล้วก็สี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เจ็ด หกมาเลขใบเท่าคันถือลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สองออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ท่านบอสี่เจ็ดหกตรงตรงๆเลยแบบ
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว หลักหน่วยนะคะ
โอ
คือกรรม้การบริหารบริษัท
มันหมานเด้
N Channel Thailand คุณวิพลอำนวยผลชัยและหลักสิบค่ะ
อ ห่วยเทิงอันรุ่นเทิงซันได้เดี๋ยวนี้ตา
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอก
เออ
รุ่นคักวันนั้นพุ่นดิ
สุธีเอี่ยมเจริญยิ่ง
โอ
ให้ เอฟซีบ่ถึงนำเด้
ร้องผู้บังคับการกองตรวจสอบและทะเบียนประวัติ
อ
เจ็ดหกมาออกกันแล้ว
สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจค่ะ
ซื้อบนไว้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสอง
โอ้
เลขท้ายสองตัว
ตัว
รุ่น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 
มาแล้วครับ
สั้นสู่สั้นสู้เด้อสั้นได้เด้อ
เลขท้ายสองตัวมาแล้ว
ออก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 อ๋อ
ล้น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 
ไปออกหลักแสนกับหลักหมื่นตัวนั้นเลขไทยสองตัว
ออกตรงตรงรถเด้อออกของผู้ใดก็ดีให้มันเขากำกามรถ
เนาะ เมียนอยู่เนาะตาเนาะให้ได้เลยนะ
เลขท้ายสองตัวมาแล้วครับ
มาติดแปดตอนละอันดับแรก
ยัง
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหก
ยังในเงินใช้บุญใช้ศีล
เนาะ
ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ให้ได้ใส่หนี้ใส่สินปลดหนี้ปลดสินในเป็นอย่าง
เลขที่ออก
ปึ๊บ
หก
หกหนึ่งโอ้
หนึ่ง หกหนึ่ง
เลขใบแดง
ย หกหนึ่ง
ล่างหกหนึ่ง
เลขใบแดงตรงๆเลย
เสื้อเก้าหนึ่งออกหกหนึ่ง
ล่างหกหนึ่งมีใครถูกไหมครับ
ท่านผู้ชม
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หกหนึ่ง
เลขใบแดงออก
โอ
เลข
ตรงๆเลย้เนาะ
เลขลอตเตอรี่แตนเหลือหกหนึ่งตั้งหลาย
บอก
รางวัล
บ่มีเรื่องมือเศร้านี่
หกหนึ่งเข้า
ตัว
บ่มีมือเศร้านี่
ซื้อเก้าหนึ่ง
สามตัวและรางวัลเลขท้าย
ท่านผู้ชม
ล่างออกหกหนึ่งนะครับผมเนาะ
สองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
หนึ่งเนาะ
รุ่นต่อครับผมหลังจากล่างออกหกหนึ่งครับมีใครถูกบ้างครับ ล่างออกหกหนึ่งทางนี้ครับผมเนาะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
เงียบกิ๊บครับผมนี่ครับ
เก้าหนึ่งค่ะ
และเจ้าหน้าที่กรรมการออก
เอา ออกหก
หก
รางวัลทั้งหก
หนึ่งแม่
ศูนย์
ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
เออหกศูนย์เนาะแม่เนาะเฮา
หกศูนย์
ครบแล้วค่ะ
หกศูนย์แล้วก็บ่ได้สิได้เฮเนาะ
ไม่ได้กลับหัว
ต่อไป
เอาละบอนี่
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้
มาแล้วมาแล้ว
เด้เด้อ
ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
ให้ข่อยถึงเด้ องวันนี้ขอข่อยขอขอไปซะเด้อ
ลางออกไปแล้ว
เต็มเต็มเลยแม่
บ่ถูกนะคะ
หลุนรางวัลที่หนึ่งเด้
มาลุ้นบนกันเนาะ
อ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคม
ให้เข้าเด้
เลขเล่าก็
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ซื้อหาหนึ่ง
เลข
หา
เลข
ที่
สองขึ้น
ที่ออก
ออก
ห้ามัน
ตัวไหนเอ่ยไม่เห็นเลย
อะไรคะ มันบ่เห็นแล้ว
ศูนย์ห้าเก้า หกเก้าหก
หกเก้า
ศูนย์
หกเก้าหก
หกโอ้ ย
เก้าหก
อบ่ซื้อจ้อย
เก้าหก
หกเก้าหกนั่น
ครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่ง
หกเก้า
สิถือกละบาท
แปด
หก
นี่
งวดวันที่สิบหก
หก
ซื้อเก้า
ตุลาคมพุทธศักราช
โอ้
อื่นเลยบ่ซื้อเก้าหก
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก
ยหกเก้าหกวันนี้แม่
ศูนย์ห้า
ข่อยว่าแล
ไอ้แต้มเดียว
เก้าหก้
หก
วข่อยว่าแล้ว
เก้าหก
เก้าหก
โดยที่
ศูนย์ห้า
ครับ
รางวัล
หก
เก้า
เก้า
ที่หนึ่งมี
เก้า
หก
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
หกซื้อเก้าเจ็ดไม่ได้ซื้อแต่เก้าหกเก้า
ออก
เก้า
ห้าก็
เลขที่ถูก
เจ็ด
ซื้อ
รางวัล
เก้า
หก
คือ
เจ็ดคนดังดัง
เก้าหกครับผมเนาะ
ศูนย์ห้าเก้า
เนาะ
ออกหก
หก
ล่างออก
เจ็ดบ่มีโอ้
เก้า ศูนย์ห้าเก้า
เก้าหก
หกหนึ่งบนออก
ย เก้าหกวันนี้แม่
หกเก้าหกครับ
ศูนย์ห้าเก้าหกเก้า
ว่าแล้ว
แปดหกเนาะ
เจ็ด ศูนย์ห้าเก้า
แม่น
มีใครถูกบ้างครับ
หกเก้าเจ็ด
แปดหก
หลังเลขออกครับมีใครถูกบ้างครับบนเลขออกหกเก้าหกล่างออกหกหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งว่า มีตัวใดเขาแน่ครับผมเนาะสรุปแบบคร่าวๆนะครับผม หกมาทั้งบนทั้งล่างครับ เจ้าแรกครับพี่ต่ายอรับแลครับเลขวงในนะครับผม หกหนึ่งล่างตรงๆครับ เลขชุดนี้ครับผมเนาะไหมา หกงวดครับผิดแค่งวดเดียวนะครับ หกหนึ่งล่างตรงๆครับ ต่อมาครับเลขป้านีนะครับเลขป้านี หกหนึ่งเก้าหกครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะถ้าใครจับคู่เป็นนะครับแตกทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะเลขป้านีครับ ถ้าใครจับคู่เป็นครับเข้าเกือบทุกงวดนะครับ ต่อมาครับเลขวิ่งเงินล้านครับของอาจารย์ปันพนมไพรนะครับให้มาหกครับหกมาทั้งบนทั้งล่างครับ ต่อมาครับสูตรเดินดีครับหนึ่ง สอง สามครับมาที่หนึ่งครับเลขออกหกหนึ่งล่างครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ หกกับห้าครับหกมาทั้งบนทั้งล่างครับแล้วก็ เลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดครับห้ากับหกครับหกมาทั้งบนทั้งล่างครับ ต่อมาครับแม่ใจดีกทมครับ แตกบนแตกล่างครับผมเนาะชุดเต็มครับนี่ครับหกหนึ่งหกเก้าครับ แล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับชุดคัดเน้นครับผมเนาะนี่ครับหกหนึ่งล่างตรงๆครับของแม่ใจดีกทมครับ ต่อมาครับ เอฟ ซี เชียงใหม่ครับผมเนาะ บนเด่นที่เก้าครับให้มาครับ เก้าหกหนึ่งครับตัดเล่นสองตัวครับผมเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ นี่ครับ ตัดเล่นสองตัวครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับของ เอฟ ซี เชียงใหม่นะครับ ต่อมาครับ พี่ทอพารวยครับให้หกหนึ่งบนออกหกหนึ่งล่างครับ ของผมครับ ล่างครับผมเนาะนี่ครับล่างเด่นที่เก้าให้เก้าหกครับเก้าหกออกบนนะครับผมเนาะเสียดายมากครับผม ให้เก้าหกล่างออกเก้าหกบนครับ ของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยครับสี่คู่มหัศจรรย์นะครับเก้าหกนะครับ นี่ครับ ต่อมาครับ สรุปแบบคร่าวๆครับผมเนาะนี่ครับของปู่สี่สิบครับผมเนาะปู่วา พหัส ซึ่งผมสัมผัสปู่ภูวาพหัสปู่มั่นใจนะล้านเปอร์เซ็นต์นะถ้าเราจับเต็มชุดได้แปดคู่ตรงๆนะนี่ครับล่างครับผมเนาะหกหนึ่งเข้าตรงๆครับ ปู่แจกเข้ามาว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับเนาะแต่ว่าปู่จับคู่ให้บ่เข้าครับผมแต่ว่าชุดเต็มเข้าที่หกหนึ่งครับผมเนาะปู่สี่สิบครับ ต่อมาครับของแอดรัชนกครับผมเนาะให้หกล่างตัวเดียวครับวิ่งล่างตัวเดียวก็คือหกเลขออกครับหกหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ เลขพิเศษวงในนะครับผมเนาะให้เก้ามาครับ เก้ามานะครับผมเนาะแต่ว่าจับคู่ไม่เข้าครับ แล้วก็พี่ต่ายอรับแปลครับเนาะเลขล็อกวงในครับนี่ครับเก้าหกสาม เก้าหกสี่ เก้าหกห้าครับตัดเล่นสองตัวก็เข้าที่เก้าหกนะครับของพี่ต่ายอรับแปลครับ แต่ประมาณนี้ครับผมเนาะกระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ